ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะได้ขับรถมาหาคุณย่าค่ะ หรือว่าคุณแม่ขออนุญาตเรียกคุณแม่ละกันนะคะ อย่างแรกเลยคือแพทต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะตอนช่วงที่ทุกคนรู้ข่าวเนอะว่าคุณแม่เนี่ยมีแบบเรื่องของแบบหยุดหายใจไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ถามอาการมาโดยตลอดเลยว่าตกลงตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างอยู่ที่ไหนรักษาตัวที่ไหน ก็เลยคิดว่าโอเคงั้น เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเยี่ยมคุณแม่พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะก็คือที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่แพทตัดสินใจให้คุณแม่มาดูแลรักษาตัวที่นี่หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลค่ะศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอิชิค่ะ ตอนแรกในใจอ่ะก็คือยังไงก็คิดว่าถ้าคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะเอากลับบ้านให้ได้ ตอนนั้นในใจคิดแค่ว่าถ้าสมมติอยู่บ้านนะคะ แพทยังสามารถไปอาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สได้ ได้เห็นกันแพทกลับบ้านตอนไหนก็ได้เจอ แต่ถ้าคุณแม่มาอยู่ที่ศูนย์หรือว่าไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ย ก็กังวลว่าเราจะมาหาแกได้ไม่บ่อยหรือเปล่า แล้วมันก็กังวลเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายพอเราเลือกที่นี่แล้วเราได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญ เราถึงรู้ว่าสิ่งที่เราคิดอะมันผิด การที่เราเลือกอันเนี้ยมันดีกว่าเยอะมากๆเลย แล้วเดี๋ยวแพทจะให้ทุกคนรู้แบบสำหรับใครที่มีผู้ป่วยติดเตียง หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่แบบตอนนี้ต้องการดูแลแบบพิเศษอะแพทอยากแนะนำที่นี่จริงๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมแพทถึงเลือกที่นี่ อย่างมุมตรงเนี้ยเวลาที่แพทมาเนี่ยมาหาคุณแม่นะคะ ก็จะบางทีคุณแม่ก็จะมาอยู่ตรงมุมนี้ นั่งรถเข็น จะมาเดินเล่นทำกายภาพอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ของแพทอะค่ะเป็นผู้ป่วยติดเตียงทุกคนน่าจะรู้ แต่เวลาลงมาเนี่ยเขาก็จะมีเพลงเปิดให้ให้ผ่อนคลายร้องรำทำเพลงนะคะสำหรับผู้ป่วยคนอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียง แต่แค่แบบอาจจะติดขัดเรื่องเดินเดินไม่สะดวกเนี่ยเขาก็จะมีลู่แบบเนี้ยให้แบบฝึกเดินฝึกกายภาพ มีแท่นฝึกกายภาพ มีเพลง มีสันทนาการเรื่องของสมองด้วย อย่างของคุณแม่เนี่ยก็จะดูเรื่องของการกายภาพคือกล้ามเนื้อ ไม่ให้รีบไม่ให้เกร็งจนเกินไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเยี่ยมคุณแม่พร้อมๆกันเลยค่ะ นี่คือห้องของคุณแม่ค่ะ เข้ามาเลย อ่าคุณแม่ตัดผมด้วย นี่เป็นสาวเปรี้ยวเลยตัดผมนะคะ ก็คือก่อนที่จะตัดผมเนี่ย ก็คือเขาก็จะถามว่า ตัดผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแพทก็บอกว่าตัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าพอผมมันแบบยาวมันบางด้วย แล้วมันร่วงด้วยใช่ไหมคะ มันค่อนข้างดูแลลำบากอะไรอย่างเงี้ย เลยให้ตัดดีกว่า หาวแล้ว โอ้อยู่คุยกันก่อนอย่าเพิ่งนอนนะ แล้วก็ตัดเล็บคอยดูเรื่องตัดเล็บค่ะ และนี่ที่ใส่สายอันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าสายอันนี้เนี่ยเนื่องจากคุณแม่ก็คือไม่สามารถที่จะกินข้าวเองได้เนาะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการกลืนและก็ให้แนะนำให้เป็นฟรีก็คือให้อาหารทางสายยางแบบนี้นะคะ นี่ก็เพิ่งจะทานข้าวเสร็จไปก็เลยมีอาการหนังตาหย่อนแล้ว คือต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยค่ะ คุณแม่เนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะ เราเขามีแผลกดทับเกิดขึ้นแล้วค่อนข้างลึก ลึกคือแบบ ถึงกระดูกเลยเนาะ ตอนที่เราไปเรียนทำแผลที่โรงพยาบาลนะคะ เราแบบโหทำไมแบบ น่ากลัวอย่างนี้ เราก็ตอนที่ช่วงที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลตอนนั้นน่ะ คือเกิดจากเรื่องของการกินอาหารเนี่ยแหละค่ะ อยากจะเตือนทุกคนเลยต้องสังเกตอาการนะ ลูกๆหลานๆ คือเอ่อตอนนั้นเกิดจากที่เราป้อนข้าวค่ะ แต่ว่าเอ่อข้าวที่แพทป้อนเนี่ยค่ะ ก็เป็นข้าวปั่นเนาะ ปั่นแล้วบดละเอียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เผอิญว่าแก เอ่อกลืนเริ่มเริ่มมีเริ่มกลืนไม่เป็น เริ่มกลืนยากขึ้น แล้วก็เลยสำลักค่ะ พออาการสำลักเนี่ยมันทำให้แกเหมือนแบบหน้าเริ่มเขียวหายใจช้าลง แล้วก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งโชคดีมากที่เราไปเร็ว เพราะว่าแกหยุดหายใจไปประมาณสี่นาทีอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็ปั๊มขึ้นมา แล้วก็ที่บอกว่าโชคดีคือ ทันคุณหมอบอกถ้าถ้าช้ากว่านี้ ก็อาจจะแย่กว่านี้หรืออะไรเงี้ย พอปั๊มขึ้นมาช่วงแรกๆค่ะ คุณแม่เขาก็จะมีอาการหลับตาไม่สนิท ชักเกร็ง ชักชักอย่างเงี้ยตลอด เราก็กังวลอีก คุณหมอก็ที่โรงพยาบาลก็ให้ยานะคะ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่คุณแม่อยู่ที่เซนต์หลุยส์ คุณหมอก็ให้ยาลดอาการชักเกร็ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคุณหมอเองแพทย์เองก็ตกใจว่าคนที่ต้องปั๊มปั๊มขึ้นมาหายภายในสี่วัน
หัวใจขึ้นมา
คุณหมอสามารถให้กลับบ้านได้ภายในเจ็ดวันไม่ถึง เสร็จแล้วตอนนั้นก็คิดคิดว่าเราเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย จะไว้บ้าน แพทอยากเจอท่านอะไรเงี้ย หรือจะมาอยู่ที่ที่ไหนที่ศูนย์เหรอ หาหลายที่มากไปทำการบ้านหลายที่มาก จนมาจบที่ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์ศูนย์อิชินี่แหละค่ะ หลังจากที่คุณแม่มาอยู่ที่เนี่ย คือแพทเหมือนแพทเบาใจยังไงก็บอกไม่ถูกแล้ว สรุปใกล้กับที่ทำงาน และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูกคือ ความสดใส ความแบบ แผลกดทับที่ตอนแรกเราแบบ ครับคือแพทอะไม่สามารถโชว์แผลให้ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพทคือมันน่าจะโชว์ไม่ได้มันคือมันลึกมากเลยอะ
ใช่แต่ต้องบอกว่ามันดีขึ้นมาก
มันลึกมากแล้วอยู่ดีๆแผลหายอะมัน มันปาฏิหาริย์กับเรามากๆเราเลยรู้สึกว่าเออมันมันดีมากอันนี้คือเลอนะคะ <laughs> แล้วก็เพิ่งกิน เสร็จก็อาจจะมีเลอนิดนึง ค่ะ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 หรืออยากจะคุยหรือเปล่า หรือเราเป็นแบบเราอยากจะคุยหรือเปล่าคะ
คุณย่าอยากเป็นสาย vlogger บ้าง
เออหรือเปล่า vlog เหรอทำ vlog กับลูกเหรอก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป ดูอีกนะคะในหลายๆมุมมีเดี๋ยวเราจะไปคุยกับวันนี้ที่แพทจะต้องคุยเลยคือเรื่องของเอ่อนักกายภาพบำบัดแล้วก็เรื่องของการฟีดที่ต้องเพิ่มโซเดียมนี่แล้วก็เรื่องของแบบแผลกดทับในจุดอื่นๆที่เพิ่มมาจากจุดเก่าเพราะว่าเผอิญคุณแม่ได้กลับได้มีการกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเรื่องของ โควิดแล้วก็เรื่องของท่อปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับพี่ๆเขาด้วยแล้วที่แพทบอกไปนะคะว่าเวลาที่แบบเหมือนแพทได้อยู่กับคุณแม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพราะอะไรเพราะว่านี่ค่ะมีไลน์ที่เราจะแบบอัปเดตเห็นไหมคุณจุฑาพัฒน์นี่แล้วก็จะมีอัปเดตตลอดเลยเข้ามาดูใกล้ๆได้นะจะเป็นสวัสดีค่ะอนุญาตรายงานการดูแลนะประจำนี่ตอนสองทุ่มจนถึงแปดโมงนี่ค่ะเวรกลางคืนก็จะมีเนี่ยมีออกซิเจนเท่าไหร่ก็คือเราสามารถอัปเดตเห็นอาการคุณแม่ได้ตื่นขึ้นมาก็เห็นก่อนนอนก็เห็นเหมือนเราแบบใกล้ชิดกับท่านมากๆค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ขออนุญาตเรื่องของแผลใดๆเนาะก็จะมีแบบอัปเดตว่า
ส่งรูป
แผลเป็นอย่างนี้นะในวันนี้ซึ่งจะบอกว่าแผลที่เห็นเนี่ยดีขึ้นกว่าตอนที่แบบ ก่อนมาอยู่ที่เนี่ยแย่มากๆแย่กว่านี้เยอะเลยตอนนี้แผลดีขึ้นมากๆแล้วก็จะมี รายงานการพลิกตะแคงตัว ว่าสี่สี่ชั่วโมง
คุยนะ
นี่ตัดผมวันตัดผมก็จะส่งมาแบบนี้นะคะแล้วอันนี้ก็คือมาลงมาทำกายภาพแล้วก็ตอนนี้เวลานี้พลิกตะแคงตอนท่านี้แล้วก็พลิกตะแคงตัวอีกท่านึง
อ่า
อีกท่านึงอะไรเงี้ยซึ่ง เราก็จะแบบสบายใจแล้วก็แบบ ชื่นใจมากขึ้นแต่วันนี้ที่จะต้องมาอัปเดตอาการเนื่องจากว่าคุณแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเนื่องจากภาวะโควิดแม่ติดโควิดแล้วก็มีท่อปัสสาวะอักเสบอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องยอมรับว่าพอกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนมันก็ต้องมาฟื้นฟูกันใหม่ก็เลยเดี๋ยวต้องมาอัปเดตอาการกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างอะอย่างของเคสของคุณแม่ เป็นยังไงบ้างคะ
คุณจุฑาพัฒน์ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมคะแต่ว่าโดยอาการโดยรวมเนี่ยถือว่าคงที่ดีเลย
และกิจกรรมในทุกๆวันที่คุณจุฑาพัฒน์จะต้องทำมีอะไรบ้างคะ
เอ่อในส่วนนี้นะคะคืออย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วนักกิจกรรมบำบัดส่วนใหญ่อะค่ะจะดูแลในเรื่องของการกลืนแต่ในเคสของคุณจุฑาพัฒน์เนี่ยก็คืออย่างที่เราเข้าใจกันว่าการกลืนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้วางเป้าประสงค์ไปไกลจนถึงคอสายแต่ว่าเรายังคงทำให้กล้ามเนื้อบริเวณในปากอะค่ะยังสามารถทำงานยังสามารถขยับแล้วก็ยังมีการรับความรู้สึกได้อยู่
อืม อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ใช่คือแพทเข้าใจว่าพอเราใส่สายฟีดแล้วเราเราก็ไม่ต้องเหมือนก็ลืมเรื่องกลืนไปได้เลยแต่จริงๆเราต้องกระตุ้น
อา ใช่ ใช่ค่ะคือเหมือนคนไข้อะค่ะต่อให้ไม่ได้ทานอาหารทางปากแต่ว่าเขายังมีน้ำลาย
อ๋อไม่งั้นถ้าเราไม่กระตุ้นแกก็จะสำลักน้ำลาย
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็อย่างด้วยรอยโรคของคุณจุฑาพัฒน์อะค่ะคนไข้จะมีเหมือนกับอ่าตามรอยโรคแล้วเนี่ยค่ะคนไข้จะเหมือนกับค่อยๆลืมทุกอย่างไปเรื่อยๆถูกต้องไหมคะการที่เรายังกระตุ้นอยู่อะค่ะมันเป็นการ maintain หรือว่าการคงความสามารถตรงนั้นของคนไข้ไว้อยู่ไม่ให้ลดถอยไปอย่างเร็วใช่
อืม
ก็เลยยังต้องมีการกระตุ้นในเรื่องของการรับความรู้สึกหรือว่าปฏิกิริยาอัตโนมัติในการกลืนอยู่
แล้วเป็นไงคะคุณจุฑาพัฒน์
<chuckles>
ได้รับการฝึกแล้วเป็นยังไงคะ
จริงๆก็คือเหมือนบางทีเขาก็กลืนน้ำลายเองได้อะค่ะแต่ว่าในบางทีถ้าสมมุติเราจับนั่งอย่างเงี้ยค่ะเอ่อมันจะมีในเรื่องของแรงโน้มถ่วงหรือว่าบางทีแบบแรงคุมตัวเองไม่ได้หรือเปล่ามันก็จะมีไหลอยู่แต่ว่าตอนนอนจะไม่ค่อยไหลเท่าไรนะคะ
อืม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  อืมคุณจุฑาพัฒน์เก่งมากแล้วกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้างคะ
อา
อ่าในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วก็ช่องการเคลื่อนไหวตอนนี้ค่ะอยู่ในระดับคงที่ก็อย่างตามโปรแกรมเลยก็คือจะให้รักษาระดับตรงนี้ไว้ไม่อยากให้มันมีติดมากกว่าเดิมตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วแล้วใน plan ในอนาคตมี plan อะไรอีกไหมคะ
เหมือนตอนเนี้ยค่ะเอ่อ plan ที่ตั้งไว้อะค่ะจะเป็นการเหมือนกับดูอาการไปตามรายวันหรือว่ารายสัปดาห์ดูว่าคนไข้มี
อืม
progression หรือเปล่าหรือว่าเอ่อเอ๊ะเราทำยังไงก็ได้ไม่ให้ความสามารถของคนไข้อะค่ะลดลงพยายามคงให้เขาแบบอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันไหนเขาดีขึ้นน่ะเราอาจจะมีการปรับโปรแกรมขึ้นอีกทีหนึ่ง
อ่า คือตอนแรกอย่างที่บอกมาแต่ต้นเลยว่าเราตีกันอยู่พักหนึ่งเรื่องว่าเอาไว้ศูนย์เอาไว้บ้านเอาไว้ศูนย์เอาไว้บ้าน
ค่ะ
สุดท้ายพอเราตัดสินใจที่เอามาไว้ศูนย์คือทุกอย่างเร็วจริงๆค่ะอย่างเช่นเนื่องจากเรามีการเขาเรียกว่าอะไรนะวัดทุกอย่างทุกๆสี่ชั่วโมงรายงานผลทุกสี่ชั่วโมงแปลว่าในภายในสี่ชั่วโมงถ้าเกิดคุณแม่เริ่มมีอาการตัวร้อนไม่ดีขึ้นสรุปคือไปหาคุณหมอเร็วกว่าที่เราจะแบบ
พาไป
พาไปเพราะบางทีเรายังไม่แน่ใจอ่ะสมมติเรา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 ดูช่วงสุดท้ายคือสามทุ่มคุณแม่นอนแล้วเราจะไปดูอีกทีคือเจ็ดโมงเช้าเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยแกอาจจะร้อนกว่านี้เบากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือเหมือนเขาดูแลเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือถ้าเกิดมีเกิดเหตุอะไรเนี่ยรถเขามีรถพยาบาลด้วยมี ambulance ที่
ใช่
พร้อมส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงหรือโรงพยาบาลที่ ผู้ป่วยหรือผู้ใช้บริการเนี่ยลง
มีสิทธิ์อยู่ตรงนั้น
บันทึกไว้มีสิทธิ์อยู่ตรงนั้น อันนี้ก็คือเกิดขึ้นแล้วก็เห็นแล้วว่าโอเคตอนที่คุณแม่ตอนมีไข้และมีอาเจียนเนี่ยก็คือถึงมือคุณหมอได้เร็วมากๆ ส่วนหนึ่งเลยคือ ลูกๆหลานๆที่อย่างของแพทเป็น working woman working mom เนอะมีลูกเล็กด้วยแล้วก็ทำงานหนักด้วยอย่างเงี้ย ใจก็อยากดูคุณแม่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญอีก
อืม
บางคนบอกว่าไม่เป็นไรฉันให้คุณแม่เล่นไพ่ตลอดเป็นการฝึกสมอง มันก็คงมันก็คงจะไม่เหมือนกันซะทั้งหมดเพราะอันนี้ก็จะมีเพื่อน
<chuckles> ค่ะ
มีคนพูดคุยแล้วก็มีการฝึกสมองด้านอื่นๆมีกิจกรรมอื่นๆด้วยแพทย์เห็นเวลาแบบมาตอนบ่ายๆเที่ยงๆฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ ค่ะ ใช่ ที่เนี่ยค่ะเขาจะมีการจัดกิจกรรมจากทีมวัยละมุนค่ะก็คือเหมือนเข้ามาทำให้คนไข้เนี่ยได้มีการเข้าร่วมสังคมแล้วก็การแบบเจอกับคนไข้ท่านอื่นได้มีการพูดคุยหรือว่ายังรับรู้ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมอยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ะ
อย่างมีวันแม่เราก็มีการจัดทำกิจกรรมดอกมะลิ
อ่า
อ่า หรือว่าแบบลอยกระทงก็มีทำกระทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับยังส่งเสริมในตรงนี้ให้คนไข้อยู่
เนาะ แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพโดยรวมไปด้วย
ใช
อัน่นี้เป็นช้อยส์
ค่ะ
ซึ่ง ตอนเอ่อตอนแรกอย่างที่บอกก็คือยัง จะให้แม่อยู่บ้านค่ะ ดูแลได้ค่ะ อะไรเงี้ย
<chuckles>
สุดท้ายพอเราตัดสินใจถูกเนี่ย เราเห็นผล อันนี้คือเป็นผลที่เกิดจากคุณจุฑาพัฒน์โดยตรงนะคะ เราถึงแพทถึงมานั่งตรงนี้แล้วก็พูดได้อย่างเต็มปาก ถึงได้แบบกล้าแนะนำพี่อิชิที่นี่จริงๆ เพราะว่าถ้าแม่เราไม่อยู่ หรือแบบเราไม่ได้เห็นผล หรือเราเราไม่ได้มาใช้เขาเรียกว่าใช้บริการที่นี่แพทก็คงพูดไม่ได้ แต่อันเนี้ยคุณแม่อยู่มา สามสี่ เดือนเราเลยก็เลยรู้สึกว่า สามสี่ เดือนเนี่ยเราเห็นผลอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณแม่ที่เปลี่ยนไป เช่น คุณตาล่าสุดคุณตาก็คือพ่อของแพทเนี่ยมาเยี่ยม เขากลับไปเขาชมมาก เขาเขาชมมากเลยอะค่ะ คือคุณตาเนี่ยเพิ่งจะมาเยี่ยมตอนก่อนวันแม่ครั้งหนึ่งแล้วก็วันแม่ครั้งหนึ่ง ซึ่ง คุณแพทเนี่ยเป็นคนจัดการทุกอย่างเนาะ คุณตาก็แบบ เอ๊ะ เอาไปอยู่ที่ไหนอะไร แพทก็ส่งที่อยู่ว่าเอาไปมามาเยี่ยมได้นะ แล้วก็ feedback คือคุณตากลับบ้านไปวันนั้นก็คือแบบ ไปถึงคือ happy มาก บอกว่าคุณแม่หน้าใสมาก มีเลือดฝาด แล้วก็แบบ ดู ดูไม่ติดขัด ดูไม่อ่อนแรง เหมือนที่คุณตาเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนคุณตาก็คลายความกังวลได้เยอะ อันนี้แพทก็พูดจากใจเลยว่ามันทำให้แบบชีวิตแพทแอบสะดวกแล้วก็สบายใจมากขึ้น คือก่อนหน้านี้ตอนที่คุณแม่อยู่บ้านอะไรเงี้ย เราก็มีคนประกบไง แต่ก็จะทำงานได้แบบ จะคอย ใช่ จะคอยแบบ วันนี้คุณแม่ทานข้าว ยังไง มีสำลักช่วงไหนหรือเปล่า คุณแม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เต็มที่ แพทเชื่อว่าลูกๆหลานๆหลายๆคนก็เป็นอย่างเงี้ย คือ ก็ต้องทำงานหาเงินอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นห่วงที่บ้านอะไรเงี้ยแพทบอกว่าเลยอันนี้เป็น choice ที่ดีมากคือทุกวันนี้แพททำงานได้แบบ สบายมากแล้วก็เลี้ยงลูกได้เต็มที่มากๆแล้วไอ้ตัวเล็กก็ตอนนี้ก็เป็นวัยที่ต้องดูมากๆอะไรเงี้ยห้าขวบครึ่งเราก็เลยสามารถ บริหารชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ละกันสำหรับใครที่ดูอยู่นะที่เป็นห่วงคุณแม่ก็รับรู้อาการของคุณจุฑาพัฒน์แล้วนะคะว่าตอนนี้คุณจุฑาพัฒน์คือ very good very well เลยก็คือหน้าตาแจ่มใสตัดผมสั้นเป็นสาวเปรี้ยวอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการตอบสนองด้วย
อืม
เหมือนอยากจะพูดคุย มีส่งเสียงออกมาก็อย่างที่เห็นจากจริงๆตอนที่บ้านแทบจะไม่ ไม่ส่งเสียงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบ ตอบสนองอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะก็เลยฝากเอาไว้สำหรับลูกๆหลานๆนะคะที่มีแบบแม่มีภาวะคล้ายๆกันกับแพทคือมีผู้ป่วยติดเตียงหรือมีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษนะแพทแนะนำที่อิชิเลยค่ะจริงๆอิชิมีหลายสาขานะคะแต่ถ้า <laughs> รู้สึกแบบอยากเจอแพททุกวันอยากมีเพื่อนมาที่เกษตรนวมินทร์นะคะจะได้เจอแพทบ่อยมากเลยค่ะใช่แล้วก็จะได้เจอพี่ๆด้วยนะคะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยแพทแนะนำจริงๆค่ะ หลับแล้ว